ยังมีอีกเหตุระทึกนะครับเมื่อวานนี้อย่างที่น้องพีซบอกเป็นวันอะไรไม่รู้เหตุเยอะจริงๆ
อืม นั่นน่ะสิ <chuckles> ครับ
พารากอนแล้ว
อืม
คลองเปรมในช่วงของยามค่ำคืนสี่ทุ่มเสร็จ
ครับ
แต่ว่าช่วงหัวค่ำเกิดอีกเหตุการณ์
อ้อ
เหตุการณ์หนึ่งก็คือว่าช่วงเย็นเนี่ยนะฮะจู่ๆหลังคาของสนาม อินดอร์ สเตเดียม หัวหมากพังถล่มลงมา
โอ้โฮ
แล้วพังถล่มไม่ใช่ว่าไม่มีคนอยู่นะตอนนั้นเน่ยเขาบอกกำลังจะมีพิธีเปิดการแข่งขันวีลแชร์บาสเกตบอลหญิงชิงแชมป์โลกด้วยนะครับในรุ่นอายุที่ไม่เกิน
ครับ อื้อฮือ
ยี่สิบห้า ปีเลยทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ สอง คนด้วยกันครับ สาเหตุเบื้องต้นนะครับมีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักครับทำให้ผ้าใบที่เป็นโครงหลังคานั้นฉีกขาดส่งผลให้น้ำฝนจำนวนมากครับไหลมาที่หลังคาจน
ร่วมในการแข่งขันนี้
รับน้ำหนักไม่ไหวและก็พังลงมา
เกรงว่าจะได้รับอันตรายนะครับ
สร้างความแตกตื่นให้กับทั้งนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่ครับที่กำลังจะมีพิธีเปิดการแข่งขัน
นี่ครับ ถล่มลงมาก่อนนะครับเมื่อสักครู่นี้เอง
ซึ่งก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย สอง คนโดยทีมงานถ่ายทอดสดนะครับหลังเกิดเหตุก็มีการอพยพเจ้าหน้าที่และนักกีฬาทั้ง
นี่ครับเป็นจุด ถล่มลงมาครับ
สิบ ชาติออกจากพื้นที่อย่างปลอดภัยครับ
โอ้ดูแล้วไม่น่าจะทำการแข่งขันได้นะครับ
นายก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกำชับให้เร่งตรวจสอบหาสาเหตุโดยเร็วเพราะว่าหลังคาที่เป็นผ้าใบ
วีลแชร์บาสเกตบอล ไทยกับแอฟริกาใต้ นี่ครับตรงนี้โอ้โหนู่น ข้ามไปไกลนะครับ กีฬารวม ด้านในเลย
เพิ่งจะทำการเปลี่ยนไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วและเป็นผ้าใบคุณภาพนะครับจากเยอรมนี
อาคารฝ้ามัน จมน้ำซับซึมน้ำมาเยอะครับ
จึงไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้
น้ำหนักไม่ไหวถล่มมาเลยครับ
ทั้งนี้ครับมีการสั่งปิดพื้นที่และทำการตรวจสอบเพื่อให้มีความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลก่อนถึงจะเปิดใช้งานได้
ก็มีเจ้าที่ถ่ายทอดสดได้รับบาดเจ็บไป เล็กน้อยนะครับโชคดีว่า
ส่วนการแข่งขันวีลแชร์บาสเกตบอลตอนนี้ประสานกับกทมครับเพื่อจะขอย้ายไปแข่งที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงแทนขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็แสดงความห่วงใยมีการกำชับให้กกทนั้นดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บ
ไม่โดยรอบเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับทั้งภายในอินดอร์สเตเดียมหัวหมากแห่งนี้นะครับ จะมีความเสี่ยงนะครับดังนั้น ดูแล้วไม่น่าจะดำเนินในส่วนของพิธีเปิด การแข่งขันและการแข่งขันต่อได้นะครับ
และอำนวยความสะดวกให้กับนักกีฬาพร้อมกับทีมงานคณะกรรมการจัดการแข่งขันอย่างดีที่สุดครับ
คงจะต้อง ไปแก้ไขปัญหากันนะครับ ว่าจะไปเปลี่ยนสถานที่ในการจัดพิธีเปิดการแข่งขันอย่างไรหรือ